ผักขี้ส้ม ผักขี้ส้ม ผักขี้ส้มกับผักขี้ขมบ่คือกันเด้อจ้ะ เมนูแกงอ่อมปลาแขยงใส่ผักขี้ส้ม สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้พากันตื่นมาแต่เช้าเลย มาจี่ข้าวโพดหรือบักสาลี
ผิงไฟ
ผิงไฟเพราะมันหนาว
สวัสดีครับ โอ้ย แสงโคม
ได้อยู่ ได้อยู่ สาดไฟใส่กันเหลื่อมตาดิ ก่อนหน้าบ่าวเคนจี่บักสาลี จี่ทั้งเปลือกจ้ะ อีกฝักนึง ซื้อมาสองฝัก ฝักละ 10 บาทแบบดิบ บ่าวเคนอยากกินเผาหรือจี่ ทาหยังคะ
เนย
สิทาเนย
ลองเบิ่งครับ
มีหมาอยากกินด้วย
มีหมาอยากกินด้วย
มีหมาอยากกินด้วย หมาหรือหมูวะน่ะ
หมาอยากกินด้วยเนาะ
พี่เล็กเป็นหมู ไม่ใช่หมา
มันฮ้อนอยู่ มันละลายง่าย
เห็นทาเนย ยังเช้าอยู่เลยจ้ะ ยังมืดตื้อๆ อยู่ อากาศเย็นเย็นมื้อนี้ ลมมาแต่เช้าขนาดเลย ปกติมันสินิ่งตอนเช้าๆ เนี่ยค่ะ มีแค่น้ำหมอกน้ำค้างแบบนั้นนะ ตอนนี้หั้นน้ำหมอกยังบ่มีจ้ะ บ่มีน้ำหมอกน้ำค้าง
มื้อนี้บ่
<coughs> เพราะว่าหยัง สังเกตจากไอ้
ใบไม้ใบหญ้า
ใบไม้ใบหญ้ากะแม่นนี่นะ เขาเอิ้นว่าหยังนะ
ชายหลังคา
ชายหลังคาเฮานี่นะ มันสิเปียก แต่ละมื้อนะ มันหยดลงพื้นแบบนั้นนะ มันสิเปียก แต่มื้อนี่มันบ่เปียก แต่ว่าหนาว ตื่นแต่เช้ามาหาแนวอยากแนวกิน จี่ข้าวโพด จี่หมากสาลี บ้านสาวติ๊กเกิดมาสาวติ๊กบ่เคยได้ยินคำว่าข้าวโพดเลย สาวติ๊กเคยได้ยินแต่หมากสาลี สีขาวแล้วเอิ้นหมากสะลอย บ้านพี่น้องเอิ้นคือสาวติ๊กหรือบ่ หมากสาลี หมากสะลอย แต่พอใหญ่ขึ้นมา เฮาไปกรุงเทพฯกรุงไทย ภาษามันก็เปลี่ยนไปจากเอิ้นหมากสาลีก็เป็นข้าวโพดบัดนี้
ภาษากลางแล้ว
เป็น เอาภาษาที่แบบว่าคุยนำหมู่รู้เรื่องหั้นนะ เอาภาษาท้องถิ่นสุกคำก็บ่ได้ได้หั้นนะ หมู่ก็สิงงนำ ว้าว สุกแล้ว น่ากินมาก หอมหอม
คล้ายๆ ผักขมมันแหละ
พี่น้องจ๊ะ หลังจากจี่บักสาลีสุกเลย แจ้ง พากันมาหาของอยากของกิน หลังบ้านคือเก่า ผักขี้ส้ม ผักขี้ส้ม ผักขี้ส้มกับผักขี้ขมบ่คือกันเด้อจ้ะ ผักขี้ส้มก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยว
ๆ ใบเพิ่นสิยาวๆ กว่าจักหน่อย
เนาะ ลำต้นเขียวแล้วก็ใบมีลักษณะแบบนี้เด้อจ้ะ นี่เด้ ลักษณะใบ สาวติ๊กให้เบิ่งชัดๆ เด้อ ผักขี้ส้มนี่ค่ะ
ผักด่างขมหั่น
ผักสีเสียด
ผักสีเสียดหั่น
หรือสะเดาดิน
ที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้
มันมีรสชาติขมอันนั้นนะ
ขม อันนี้สิออกเปรี้ยวนิดๆ เนาะ
แม่น
ออกเปรี้ยวๆ บ่ขม
อันนี้บ่ขม อันนี้เปรี้ยว
อันนั้นสะเดาดินเนาะ
สะเดาดินขม อันนั้นนะ บ้านสาวติ๊กบ่มีจ้ะ ผักสีเสียดหรือสะเดาดินหรือผักขี้ส้ม เอ้ย ผักขี้ขมค่ะ
มีแต่ผักขี้ส้ม
อันนี้มีแต่ผักขี้ส้ม
เดี๋ยวให้นานี้ เดี๋ยวให้อยู่
มีอีกทีก็ผักไฮไก่ อันนั้นน่ะบ่ขม อันนั้นน่ะแซ่บมัน แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเลยคู่มื้อนี้
ไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวสาวติ๊กสิเอาไปแกงอ่อมใส่เขียดน้อย เขียดทรายที่ไปสอนแมงดาเลยได้มานำมาจ้ะ แช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้ว สาวติ๊กว่าได้เวลาแกงแล้วแหละ
เป็นด่างเหมือนกันเนาะ แม่น แต่ผักไอ้สะเดาดินหัดสีด่างใหญ่กว่านี้เนาะ
ด่างใหญ่กว่านี้ บ้านสาวติ๊กเอิ้นด่างเด้อจ้ะ ลำต้นเนี่ยค่ะ ผักด่างส้มด่างขมก็ว่าไปแบบนี้เด้อ ข้าวเกรียบ
<laughs> เขาจะของ
เออ สงสัยมันจำบ่ได้แน่เลย
มาบ่ได้เอิ้นมันเด้ มาเลย
พี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้ะ เขียวๆ นี่เด้ ลักษณะต้นเพิ่นก็ได้นี่เด้ เด้อ เบิ่งคักๆ เด้อ นี่ ขี้ส้มเด้อจ้ะ หรือผักด่างส้ม แต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกัน
มา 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 ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ
เขียวๆ นี่แม่นเบิดเลย ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ
เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเนี่ย เรียกเสียง
จัก
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ เห่าวะ
เอาเป็น
มาเถอะแม่ มาแล้ว มาแล้ว
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
มาแล้ว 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 โอ้ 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 มาแล้ว
เอาเป็นเอาตายอยู่เอ้ย นี่แหละ บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแท้
<laughs> เขาขำหัน ตอนนี้เพิ่นบ่สบายแล้วจ้ะ เพิ่นมานำบ่ได้ อันนั้นไอ้เสือ
เอา
อ่ะ เก็บก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องไปทำเมนูจ้ะ แกงอ่อม ใส่ผักดัง ผักขี้ส้มลงไปจ้า ใส่ตะแกงใส่ปลาเด้อบัดนี้ ปลากระแยง ก็เรียกว่าสิได้แกงใส่เขียด เอาบ่ได้เลยเขียด เอาบ่ได้ในที่นี้คือเขียดมันเริ่มจะเน่าละ มีกลิ่นละ ก็เลยบ่แกง อันนี้ผักกระแยงเด้อจ้ะ นี่ แกงใส่ปลากระแยง ผักกระแยง ขนาดสาวติ๊กก็ใส่เครื่องจ้ะ พริก หอมแดง ตะไคร้ น้ำปลาร้า รอให้ผักสุกยุบจักหน่อยก็เป็นอันว่าได้จ้ะ เมนูแกงอ่อมปลากระแยงใส่ผักขี้ส้ม
เรียบร้อยแล้วดูดิ
ข้าวเหนียว
ใส่ปลากระแยงเป็นตัวๆ ทอดเลย
อ่างพี่น้องนี่ ทอดแมงตับเต่านำ
ทอดแมงตับเต่า
ไข่เจียวร้อนๆ กินในบ้านมื้อนี้ เพราะว่าข้างนอกลมแรงมาก
โอ้ย แซ่บมากเลย
แซ่บเนาะ
แซ่บ
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ซดน้ำฮ้อนๆ ผักขี้ส้ม
ขี้ส้ม
แกงใส่อันนี้ อุ้ย มันก็แซ่บดีตัวนี้
แซ่บมาก มันมากเลย
ตัดหัวเลยเด้อ ม้วนเป็นโตแล้ว
อยากกินผัก กินผักขี้ส้ม มันออกรสชาติเปรี้ยวๆ นิดๆ มันบ่ขม
ถิ่มใส่หม้อเลย แป๊บนึงอะยก ปิดแก๊สเลย หรือยกลงจากเตาเลยจ้ะ อย่าไว้นาน แมงตับเต่า
เป็นตัว
แมงตับเต่ามันส่วนมากได้แต่ตัวเมียเนาะ
ใช่
แช่ตู้เย็นยังบ่ตาย มันดิ้นเดี่ยวๆ อยู่ออกมา
ผักขี้ส้ม
แต่เขียดหั้นบ่ไหวแล้ว
แล้วแต่ผู้มัก เปรียบเทียบระหว่างผักขี้ส้มกับผักด่างส้มกับด่างขม นี่ด่างส้มแซ่บกว่า
ด่างขมขมอีหลีเด้ ผักสีเสียดมันขมเด้
ขม
ผักสีเสียดหรือผักสะเดาดิน มันขม แต่ผักอันนี้มันส้ม แต่มันหอมนะ
หอม
แกงเป็นดางเลย ม้วนลงเลย เพราะมันบ่ได้ใหญ่ แต่ถ้าปล่อยไว้จักหน่อยมันแก่ มันใหญ่เด้อ มันเริ่มออกดอก มันสิมีรสชาติส้ม แล้วก็ออกหืนๆ จักหน่อย มันบ่แซ่บ ถ้ามันแก่กว่านี้ค่ะเนาะ ปลากระแยง มันตัวใหญ่ ที่ก็แกงตัวเลย ปลากระแยงก็เลย
บอกให้เลยต้องตอบ
จะบอก นี่นะ ไข่เจียว น้องหลายคนก็จะเริ่มเดินทางถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพเลยเนาะ มื้อนี้เนาะ
28 แล้ว ผู้ใดถึงบ้าน แจ้งหน่อยเด้อ เป็นไงอากาศบ้านเรา เป็นอากาศสดชื่นแล้วบ่
ที่แน่ๆ ค่ะ พี่น้องบ่มีเวลามาเบิ่งเฮาดอก ช่วงนี้ค่ะ
เนาะ นานๆ มาบ้านสังสรรค์นิดนึง
แม่สังสรรค์ เจอหน้าครอบครัว ไปกินไปเที่ยวก็ว่าไป ปาร์ตี้
เนาะ หาหมู่หาคู่ญาติพี่น้อง 28 แล้ว เดินทางรถโดยสารก็ระมัดระวังอย่างเด้อพี่น้อง เวลาขึ้นรถโดยสารเนาะ ระวังตัวมัดตัวเองแหละ ข้าวของเบิ่งดีๆ อย่าลืมไว้ขนส่งเขาเด้อ เขาบ่มาส่งเด้อ
เอาข่าวเมื่อวานเนี่ย
ไอเดินทางก็อย่าเมาเลยเด้อ ฮอดบ้านก่อนค่อยเมา
รถทัวร์ทางสายเหนือเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุ บ่ถึงบ้านผู้นึง ที่เหลือบาดเจ็บ เป็นว่าคนขับรถทัวร์หลับในกันเนาะ ข่าวนะ
ช่วงนี้เนาะ คนจะเดินทางดุ คนก็บ่ได้พัก เข้าไปเข้ามาเนี่ย
ผู้ใดเป็นโชเฟอร์ก็พักผ่อนให้เพียงพอแน่ มันหลายชีวิตเด้เนาะ ในรถทัวร์ ในรถที่เฮา
ฝากไว้นำเจ้าผู้เดียวเด้อ ผู้ใหญ่เอ้ย ขับรถขับเรือ
พ่อแม่พี่น้องลูกเมียเพิ่นถ่าเนาะ หลับในลงข้างทาง
หลายอย่าง บ่ฮอดผู้นึง เทศกาล ผู้ใดเดินทางก็มักเมาก็อย่าพาวเมา ฮอดเฮือนก่อนจึงเมา ฮะบอก ลืมตั๋วหลงตั๋วอยู่เมื่อวาน โอ้ย
เบิ่งข่าว ไอ้โทษ โทษ
โทษเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ยึดตั๋ว อย่าพาวเมา ฮอดเฮือนจึงเมา
มักสลีบักข้าวโพดกินสิเบิดแล้วเด้อ
กินไป เอ็ดนู่นเอ็ดนี่ไป ตอนเช้าอุ่นๆ
แซ่บๆ มักสลีก็หวานๆ สมตอนซื้อมีคนมาเหมาก่อน เพิ่นว่าหา ไอ้มักสลีเจ้านี้หั่น เพิ่นปลูกเองอะ พันธุ์เพิ่นหวานว่าซั่น
กินประจำ
บ่เพิ่นบ่กล้า เอามาแค่สองหมากสองฝัก
ฝักละ 10
บัดหวานๆ เนาะ ไปเจออีกซื้อมาไว้เคาท์ดาวน์เนาะ ย่างเคาท์ดาวน์
ย่างเคาท์ดาวน์ บ้านเฮาเพิ่นก็เริ่มฮอดแล้ว เห็นรถเข้าออกหลายแล้ว
แม่น นั่งกินข้าวไปแล้วก็นั่งเรียนทางไป รถหลายขนาด
เออ หลาย ก็ได้เปรียบเขาอยู่แคมทาง
แกงผักกะแยงหอมๆ มันยังแก่ แต่ก็ยังมีให้ได้กินอยู่ มันยังบ่แห้ง ออกดอกสีม่วง
กลับมาบ้านก็หาของแซ่บๆ กินเด้อ ขั่วหอกขั่วหอยนั่นแหละ หอยเข้าไงนั่นแหละ
ที่แน่ๆ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหาไว้ถ่าลูกถ่าหลานเพิ่นแหละ
หาแหละผู้ใดนะ
หอยเข้าไง
ถ้าเพิ่นกับผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็ โอ้ย เอ็ดไว้ท่านางหั่นนางนี่ นายนั่นนายนี่ มันสิมาว่า <laughs> ลูกเต้าเขาเจ้า
ลูกถ่าหลานเนาะ
ถ่าลูกถ่าหลาน ไปถ่าลูกถ่าหลาน
ผู้ใดลูกหลานบ่มาก็ง่อยเลย เทศกาลคอยทางเมือ
คอยแล้วครับ
แต่ก็เข้าใจนะ ค่าใช้จ่าย
ใช่ มาก็ผู้ใดมีจักหน่อยก็เอาเงินเอาคำให้เขาเจ้าเด้อ ผู้เฒ่าเด้ แม่นมาฮอดแล้วตั๋วเขาเจ้าขายข้าวเมือ
ข้าวคือเหล้าใหม่ ขายข้าวส่งค่ารถเลยเด้อ มาฮอดแล้ว เอาแบบนั้นอย่าสุมา เห็นอยู่ได้ เห็นหลายคนอยู่ได้ บาดสิเมือเลย
เงินเบิดน่ะ โอ้ย แม่ขายข้าวให้บาดโอ้ย
กินเกินโตเนาะ แบบสิเมือแล้วสั่งหนี้สั่งสิน ขายข้าวใช้หนี้ให้เลยเด้อ ร้านค้าข้อยไปเซ็นไว้ขนาด
เนี่ย เขาเจ้าหลาย เขาเจ้าอยู่บ้านเออ
เว้ย ไปกินข้าวกุ้มปีลูกหลานมา เอาหนี้ไว้ให้แล้วก็ได้ขายเอาข้าวใช้หนี้ร้านค้าให้ลูกให้หลาน รถหลายอีหลีมึง
รถหลาย รถหลาย
แหละเมนูเช้านี้
ทำให้บ้านแล้ว
ได้หมากสะดีจ้ะ
ใช่
ย่างไฟ แกงผักขี้ส้ม ทอดแมง
ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยไปหากินแบบบู๊ๆ ปานใดเนาะ
แม่น
หลังปีใหม่กันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิดำเด้อ
เมาะๆ แมะๆ อยู่เฮือนนี่ล่ะ
บ่าวเคนสิดำเด้อ เล็บสิดำเด้อ บัดไปหาหมู่หาคู่อีก จักสิท่วงเด้อ
หมู่พวกมาหาหรือไปหาหมู่ เขาด่าย่านหมู่ขี้เดียดบ่ หาอยู่หากินเล็บดำอยู่ดีเด้ เมื่อวานเนี่ยสาวติ๊กทำความสะอาดเล็บให้บ่าวเคนได้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขูดเลยไป ใช้คำว่าขูดเลย ลงน้ำลงหั่นหลายมันอยากดำเล็บเลย บ่ขึ้น มันกินยังแซ่บหลายพี่น้องละ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า